มา อี พี นี้สงสัยคนไหน หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นหัวหน้าห้อง
อ๋อ
ฉันชอบเขา
อันยองสวัสดีค่ะ
อันยอง
วันนี้พบกับช่อง
I'm New ค่ะ
ชนค่ะ
นิวค่ะ
แกมค่ะ
กิฟค่ะ
เย้ วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่สองแล้ว พี่มีความรู้สึกว่าไง อี พี แรก
เริ่ม อี พี แรกคือเริ่มสงสัยเลย คนที่สงสัยคนที่แบบว่าเริ่มทำให้แบบสงสัยอ่ะหลายคนมากตอนแรกอ่ะโฟกัสไปหลายคนมากแต่พอแบบมาดูดูหลายครั้งก็กับหลายครั้งอ่ะสงสัยฮารุโตะ
อืม จริงเหรอทำไมอ่ะเจน
เพราะว่าฮารุโตะเป็นคนเดียวนะที่รู้ว่านมมีกี่กล่อง
อืม
อ่าแล้วนิวล่ะสงสัยใคร
อ่ะพี่นิวล่ะ
สงสัยคนที่เป็น YouTube
ยูทูบเบอร์อืมจองวานใช่ไหมอืม
ใช่ใช่คนที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คนที่
เป็นเหมือนหนูเลย
ล้มในห้อง
ลมในห้อง
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อนวิ่งออกจากห้องหมดแล้วก็เหลือคนเดียวที่ออก
อ่าแล้วเขาทิ้ง
อ๋อ
จากห้องไม่ได้
ประโยคใช่เขาทิ้งประโยคสำคัญไว้ว่าไม่ไม่จบแบบนี้สิอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ น้องแต่น้องเหมือนพี่นิวนะ คือยูทูบเบอร์ แล้วว่ายูทูบเบอร์มี
เพราะว่า
อืม
แบบน้องสงสัยตรงว่าเขาไลฟ์แล้วทำไมถึงมีคนไลฟ์แค่สิบคน
คนดูแค่สิบคนแล้วก็เป็นเพื่อนในห้อง
อืม นั่นแหละ
อืม
งั้นวันนี้วันนี้มาดู อี พี ที่สองว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะก่อนดูก่อนดูดีพีที่สองอ่ะ
อย่าจะเราจะขาดคนนี้ไปไม่ได้นะคะ สมาชิกลับของเรา สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
กิฟค่ะ
เย้ วันนี้เขาเพิ่งไปดู อี พี ที่หนึ่งมาแล้ว วันนี้จะมาดู อี พี ที่สองว่าต่อไปเขาจะสงสัยใคร
แล้วฉันจะบอกว่าอ่าฉันตอนนี้อยู่หน้าประตูทึเมแล้วนะ
โอ้ยทำไมคะ
กำลังจะเปิดประตูเข้าไปในด้อมเขานะ
อ๋อ อ่ะเมนใครดีคะปักหรือยัง
เพราะว่า อ่าฉันอะอ่าตกหลุมรักผู้ชายใน
อืม
ทีที่สี่อ่าสิบสี่จุดสิบสี่นาที
ใน อี พี แรกใช่ไหมคะ
ในพีแรกคือตอนหันมาคือใช่เลยแล้วผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ฉันตกหลุมรักที่จะเข้าไปเป็นทึเมคือ อี พี อ่านาทีที่สิบสองจุดสี่สี่ในอี
อื
พีแรกเหมือนกัน
มวินาทีแรกพบสบตาอ่ะ
ไปดูกันนะคะว่าจะตกหลุมรักใคร
อย่ามา
ไปเลยค่ะ
เข้าสู่อี พี ที่สองกัน
덩그러니 나 혼자 여기 남겨져 있어. 야, 야, 야! 저거 좀 꺼! 뭔 소리야?
야, 주작 아니야?
야, 주작이면 방계단 표정이 저렇겠냐?
야, 그럼 저 목소리 뭔데? 아, 귀신 목소리겠지.
진짜 우리 반에 귀신이 있다고?
설마. 기회를 줄게. 우리 반이 아닌 사람. 그러니까 그게 귀신이라면 더더욱 지금 교실에 나가줘.
ไม่สุดท้ายหัวหน้าเป็นผีนะ
ไม่ได้นะโดยอง
이렇게 나온다면 우리가 직접 찾아낼 수밖에 없어.
야, 담임쌤한테 얘기하는 게 낫지 않아?
이번에 귀신도 괜히 신경 쓰이실 거야. 그렇다고 다른 반이나 다른 선생님한테 얘기하면 시끄러워질 거고. 일단은 우리끼리 찾아보는 걸로 해.
만약 찾으면 어떡할 건데?
그게 누가 됐든
เนี่ยถามเหมือนแบบ
더 이상 이 교실에 있어서는 안 돼.
จะได้เตรียมใจไว้
당연히 내 쫓아야 지. 걸리기만 해. 어? 진짜 내가 가만 안 둘 테니까.
야, 박종우, 너 뒤, 뒤.
แต่จัดการนะเมื่อกี้
야, 뭐하냐? 왜, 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 왜?
뭐야? 장난이야?
야, 맞지, 맞지? 맞지?
아, 왜 짱장난을 쳐? 맨날 센 척 하더니 박종우 완전 겁쟁인데?
응? 에? 어, 어, 어디가?
โอ้
พี่ว่าไง
เมื่อกี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วที่ว่าได้ยินเสียงแล้วก็ปัดหูฟังหล่น
อืม
มา
다미, 제목 어떻게 했어?
아, 몰라. 소름 끼쳐가지고 당분간 손도 못 대겠다. 아, 근데 생각할수록 억울하네. 야, 분신사만 너랑 나랑 같이 있는데 왜 나한테만 이런 일이 생기냐?
아니, 너 끝내는 주문 안 하고 그냥 일어났잖아. 원래 그러면 안 되는데.
그럼 그걸 진작에 말해줬어야지.
미안.
야, 최은서,
응?
넌 그런 걸 어떻게 다 알아?
좋아하거든, 귀신 얘기. 무섭긴 한데 뭐랄까 그 막 쭈뼈쭈뼈 쓰는 그 느낌이 너무 재밌어.
자러 가야겠다.
갑자기?
응. 나 열 시면 자잖아. 일찍 자야 기꺼.
잘 거라. 어디까지 그러?
난 안 크던데.
근데 진짜 우리 중에 귀신이 있긴 할까?
알아내 봐야지. 나한테 다 방법이 있어.
무슨 방법?
벌써 일 단계는 썼지? <laughs> 너네 귀신이 파 무서워한단 말 들어봤을 거야. 그 말은 지금 이걸 같이 먹고 있는 우리 중에 절대 있을 수가 없다 이 말이지.
오! 머리 좋은데?
맞잖아.
อื
아무튼 기 대해.
ม
내일부 터 본격 적인 귀신 색출 작전에 들어갈 거니까.
นารุโตะตัดไปถ้าอย่างนั้น
아우 잘 먹 네.
หรือไม่ก็ลองกินดู
우리 루 토는 절대 아니겠다. 많이 먹어, 더 먹어.
หรือไม่ก็ลองกินดูว่ากินไม่ได้จริงๆหรือเปล่า
เป็นไปได้ อืม ที่หนึ่งของเรา
애들은 아직도 귀신 갖고 난리야?
어, 무서워하는 건지 재밌어하는 건지.
곧 있으면 중간고사인데 할 일도 없다.
넌 안 무서워?
중간고사가 더 무서워. 난.
คนดีเอามือสั่นด้วย
커피 많이 마시지 마. 안 좋아. 국화차야. 머리가 맑아진대.
고마워. 잘 마실게.
คนดีของน้อง
คนดูกี่คน
มองไม่เห็นอะ
별탈 없이 잘만 해주면 복귀하는 대로 교사 추천서 써줄 수도 있어.
หัวหน้าห้องคือน่ารักเนาะ
교사 추천서 요?
또 유학 준비한다며. 필요할 거 아니야.
ดูลุกนิ่งๆอ่ะ
감사합니다, 선생님.
그만큼 잘하란 뜻이야. 응? 반장, 믿는다.
야, 김준규. 응? 어디가? 우리 자기랑 good night 통화하러. 그놈의 자기는. 아, 빨리 와. 네.
뭐야.
คนไหนที่เป็นนักบาส
เฮ้ย
아, 뭐야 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 뭐야.
มันจิว
야, 지훈이야 지훈이.
จิวแม่
아우 진짜.
มันมีอยู่ตอนหนึ่งนะมันมีแบบในตอนนี้ยูทูบเบอร์แนะนำตัวอะ
홀
มันมีคนหนึ่งโยนแบบทำท่าโยนบาสอยู่อะ
โอ้
โอ้ยขนาดหลับ
ต้องนอนกันสี่ทุ่มใครกลก่อน
아, 무서워서 못 자겠네. 나 노래 좀 틀어놔도 돼?
응, 틀어.
เปิดเพลงอะไรปะไอ้นี่ปะเปิดเพลงไอ้นี่ไงกล่อมตอนนอนน้องก็ไอ้
아, 내 귀신 노래 좋아하잖아. 응?
โอ้โหใครคนนี้อืมไอ้ที่บอกเหงื่อไม่ออกอ่ะ
มาวาดรูปอยู่คนเดียวตอนเล่นบอลแล้วไม่มีเหงื่อใช่ไหม
ไม่เคย
오케이, 통과. 잠시 체온 측정 있겠습니다.
뭐야?
귀신이면 차가울 거 아니야. 이거 하나로 손쉽게 알아낼 수 있어.
ถ้าเป็นผีเป็นตัวเย็น
왜? 저기 싫은 이유라도 있어?
그런 게 있겠냐?
อืมทำไมเขามาตรงนี้วะ
정상이네. 통 과.
อันนี้เขาวัดตรงนี้หมดเลยนะ
ของเรา
아, 잠시 체온 측정 있겠습니 다.
โอ้
응? 다시 하겠습니다.
그만해.
아, 야, 잠깐만.
โอ้
ตัวเย็น
เมื่อกี้ใจฉันเต้นเลยอะ
แล้วมารปภมามองทำไม
มองว่าเออคุยกับใครจับมือใครหรือเปล่าวัดใครอย่างเงี้ยแบบมันไม่เห็นหรือเปล่า
คุยกับใครหรือเปล่า
아, 찍을 것도 없는데.
ไม่มีคอนเทนต์แล้วอุ้ยทุกคนสงสัยอยู่นี่แน่เลยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ก็ติดนะ
อืม
หรือว่าเด็กในห้องเดียวกันมองเห็นแล้วถ่ายไปคนอื่นมองไม่เห็น
하나, 둘, 셋.
주머니에서 나온다.
아, 여기 있네, 여기 있네, 여기 있네. 이거
넥타이, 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 넥타이.
뭐야?
오, 뭐야? 어떻게 한 뭔데?
그냥 펜.
뭐야, 어떻게 한 거야?
아닌데?
อืมขาวดำนั่นนะ
맨날 책 들고 다니기 귀찮지 않아? 사물함 놓고 다니지.
와.
โอ้
ล็อกเกอร์เต็ม
비밀번호 까먹었어.
อ๋อล็อก
바보냐?
บอกมันลืมรหัสผ่าน
내가 주먹으로 부숴줄까?
아니야, 괜찮아. 뭐 중요한 것도 없는데 뭐.
아유, 이 새끼들.
ไม่บอกมันลืมล็อก
담임쌤 없다고
รหัสล็อกเกอร์
이거 이거 설치하고 일어나. 조용히들 다 보고 있어. 네.
아, 근데 이 반은 기운이 안 좋아, 기운이.
อันนี้คนที่นมปะ
ใช่
แต่อาจารย์ไม่เช็คชื่อเองนะ
먼 미래에 인공지능 로봇들에 의해 운영되는 기업에서 어느 날 로봇 하나가
หรือจะเป็นคนที่ ฉันสงสัยจริง
인간의 감정을 가진 불량품 모델이었다는 게 밝혀집니다. 기업의 규정상 업무에 필요 없는, 즉 감정을 가진 불량품 모델은 즉시 폐기 처분하는 게 원칙이었죠.
나 화장실 갔다 올게.
너는 뭐 그런 것까지 말하고 가냐?
않아서
ทำไมอ่ะ ฉันก็บอกคนอื่นนะ
여러분이라면 어떻게 하시겠습니까?
อุ้ย
야, 박정우 저 새끼 좀 봐봐.
아, 진짜 하지 마라.
야, 장난감 나와서 해. 공부하는 사람 방해하지 말고.
야, 알았어. 야, 근데 이게 뭐라고 정색까지 하냐? 그거 어쩌고 장난친 건데.
넌 지금 이 상황이 재밌냐?
뭘?
누가 귀신인지 빨리 찾아내도 모자란 마당에 지금 계속 자꾸 장난만 치고 있잖아.
야, 그럼 귀신 같은 게 있다는 걸 나보고 진짜 믿으란 거야?
맞아. 솔직히 나도 안 믿겨. 자꾸 우리 반이 스무 명이라고 하는 게 이상하긴 하지만 그럼 대체 누가 귀신이라는 건데?
야, 요시 아니야? 아까 펜을 막 없애버리더라고. 보통 사람은 그런 거 못하지 않아?
맞아.
응.
เป็นมายากล
야, 그거 마술이고.
그럼 하루토는? 얼굴 하얘가지고 완전 귀신 비주얼이지 않아?
โอ้ย
나?
ฮะ
아, 하루토는 아니야. 팥빙수 킬러가 무슨 귀신이야.
그럼 누군데?
ถั่วแดง
기다려봐.
หรือการกินเต้าหู้กับถั่วแดงไม่ได้ผล
이건 진짜 나중에 쓰려고 했는데.
น้องมาจากไหนอะ
얘들아, 이거 좀 봐봐. 미술실 문이 열려있길래 잠깐 들어가. 저건 또 뭐야? 아사
อาซาฮิ
아사히.
야, 너 뭐야? 저딴 거 왜 그린 건데? 어? 저것도 네 짓이야?
설마 이거. 야, 그래서 아까 미술실에서 중얼거린 거였냐? 그게 무슨 말이야? 그럼 저기에 저주를 내린 거야? 그래서 저것도?
그러고 보니까 아까 아사히 손. 아야, 잠깐만. 엄청 찼어. 체온이 삼십이 도 나오길래 이상하다 했는데.
말해, 아사히. 너 가
ใจฉันเต้นแรงมากเลย
귀신이야?
อาซาฮิทำให้ใจฉันเต้นแรงมากเลยเธอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจบแล้วอ่ะจริงปะเนี่ย
โอ้ย
เหี้ย
กำลังสนุกเลยอ่ะ
ทำไมวะทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้คือแบบ
กำลังเพลิน
เอออะค่ะ
ตอนนี้
จบได้ไงอ่ะ
อ่า
อี พี สอง
ฮารุโตะก็เป็นไปได้นะ
อ๋อที่
เพราะว่า อ่า น้ำแข็งใสอ่าอะไรนะถั่วแดงอ่ะ
ถั่วแดง
อาจจะไม่ได้เป็นความเชื่อที่ไม่ใช่แบบผีกินแล้วแบบอย่างนั้นก็ได้
ใช่เพราะว่าพอพูดปุ๊บหยิบมากินเลย
ใช่เพื่อพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองไม่ได้เป็น
อืม เพราะว่าตอนแรกเพื่อนอ่ะนั่งกินอยู่คนเดียวแล้วพอ
เออ อีกคนพูด
เพื่อนอีกคนมาพูดใช่ก็รีบหยิบขึ้นมากินกินกินใหญ่เลย
อ่ะ เออเพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยไงแต่ตอนเนี้ยทุกคนพุ่งประเด็นไปหาอีกคนนึง
อาซาฮิ
ฮาซาฮิ
ใช่
ทำไมอ่ะแต่แบบเหมือนมากเลยนะแต่น้องสงสัยฮารุโตะเหมือนกันที่จุนยูบอกว่าทำไมถึงอ่ะแบกหนังสือไปมาแล้วฮารุโตะมองไป่ที่ล็อกเกอร์แล้วก็บอกว่าลืม
ใช วะ ล็อก
ลืมรหัส
ลืมรหัส มันเป็นได้เหรอ
ลืมรหัสผ่านฉันลืมรหัสผ่าน
แล้วพอเพื่อนจะช่วยก็ไม่ให้
คือแบบเราใช้ทุกวันอ่ะล็อกเกอร์อะเป็นล็อกเกอร์เรียนอ่ะเราต้องใช้ทุกวันเปิดปิดทุกวันอยู่แล้วอ่ะไม่น่าจะลืมอ่ะ คือแบบตอนนี้แบบ
วันศุกร์เลยได้ไหม
ขอเป็นวันศุกร์เลยได้ไหมตอนเนี้ย
อีพีหน้าเลย
ขอมี
คาใจมาก
คือแบบกำลังลุ้นอ่ะ
ขอข้ามเวลาได้
เอ
<laughs> ตอนนี้คือจบในจุดสำคัญเลย
อ
คือแบบ โอ้
ค่ะ กิฟว่าไงกิฟสงสัยใคร
อ่า สงสัยคนไหน
คนไหน
คนไหน
มา อี พี นี้สงสัยคนไหน
หัวหน้าห้อง
หัวหน้
อ๋
อ๋อ
าทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นหัวหน้าห้อง
อ
ฉันชอบเขา ไม่ได้สงสัยเขาเรียกว่าโดนตก อะไรนะเขาเรียกสงสัยค่ะเอ้ยเขาเรียกโดนตกงงมากเลยหัวหน้าห้องชอบสงสัยคนไหนหัวหน้าห้องใช่ไหมคะฉันชอบเขา อ่า เขาเรียกว่าอะไรเหตุผลสั้นๆคือจบอะ
แต่ฉันก็ว่าฮารุโตะไอคือยูทูบเบอร์คือตัดแหละชนชนชนตัดแหละตอนนี้ฮารุโตะกับฮาซึฮิ
อืม อืม
คนนี้น่าสงสัยตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
เออแต่พวกพี่บอกน่าสงสัยตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
อี พีหนึ่ง
เอาจริงๆนะ อี พี หนึ่งมา ฉันดูประมาณแบบ
หลายรอบมากวนแล้ววนอีกแล้วก็วนกลับไปนับ
ดูจนหลับอ่ะ ดูจนหลับแบบ
วนกลับไปนับตรงที่จะไปเตะบอล
อ่า
เออที่บอกแล้วสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนแล้วออกไปแล้วเราก็นับได้สิบแต่เพื่อนบอกสิบเอ็ดคน
ก็เลยนับดูว่าใครที่อยู่ตรงนั้น
เออ ก็คือว่าดูแล้วก็มาก็กลับก็มาก็กลับจนหลับอ่ะ หลับคาโทรศัพท์จริง แล้วก็ตอนนี้ก็คือดูแบบหลายรอบมาก ก็มาก็กลับจนแบบไปอยู่หน้า หมู่บ้านทึเมแล้วอะค่ะ ตอนนี้แบบกำลังจะเข้าไปแล้วอะค่ะ กำลังแบบ จับประตูอย่างเงี้ยกำลังจะบิดอะค่ะ
แล้วทำไมไม่เข้ามา
<laughs> อ๋อ อี พี สาม
อีฝั่งเราฉันว่ามันอาจจะมีหักมุมก็ได้นะ
ใช่
เพราะ อีพีนี้ก็มาหักมุมตรงที่คิดว่าคนเนี้ยจะเป็นแต่ก็ไม่
จริง ไอ้ทีนี้ก็คือ
แต่เมื่อกี้อะตอนที่วัดอุณหภูมิอะ แล้วรปภที่ยืนมองอยู่อะ
เออหนูงงรปภอยู่ดีตัดฉากไปรปภ ทำไมอ่ะ
รปภยืนมองเหมือนแบบคุยกับใคร ยืนมอง
อืม
พูดกับใครอย่างเงี้ย
ไม่งั้นก็คนที่จับอุณหภูมินั่นแหละ
เย่
ใช่
โอ้
หรือเปล่า
ยฮยอนซอกเลยเหรอ
คนที่แบบยืนจับ ยืนถือไออ่าที่วัดเครื่องอุณหภูมิหรือเปล่า
อือฮึ
แล้วเครื่องอุณหภูมิลอยอยู่อะ <laughs> นึกภาพไหมแบบเราเรามองไม่เห็นไงมันลอยอยู่อะแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งเห็นอะ
ที่วัดอุณหภูมิกับ
หนังสือสมุด
ที่จด
ใช่
ลอยอยู่รปภยืนมอง
นั่นแหละรปภยืนมองทำไม แปลว่าสองคนนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าจะเป็นใคร
อืม
แต่ว่าก็อยู่ใน ยังอยู่ในฮาซาฮิ
อืมใช่
ใช่
ใช่เพราะว่าฮาซาฮิคือหนึ่งอุณหภูมิตัวก็เย็น แล้วก็ไม่ยอมนอนไปวาดรูป
แล้วก็วาดรูปที่มันเป็น
อืม
devil วะ
อืม
เป็นแบบ ผู้คุมอะสีดำแล้วก็มีขนนก
ผ้าคลุมสีแดงขนนกสีดำ
อ๋อแล้วก็
อ๋อ
ผ้าคลุมสีแดง
เขาเขาบอกว่าไงนะ
ขนนกสีดำ
แล้วแล้วนั่งพึมพำเพื่อนก็สงสัยว่าท่องอะไรนะ
ท่องคาถาอะไรกำลังสาบอ่ยู่หรือเปล่า
ใช
อืม
กำลังสาบอยู่หรือเปล่า
เออ ตัวเนี้ย
ก็น่าสงสัยนะ
หักคือแบบหักตอนแรกที่
หัก
ใช
แบบไม่มีใครสน่ใจอาซาฮิจนแบบมันหักจนแบบเราต้องสนใจอ่ะ
เลย แต่ว่าฮาซาฮิก็คือเหมือนที่แกมพูดเพราะว่า ตอนแรกอะไปเตะบอลเหงื่อไม่เหงื่อไม่ออกแต่เพื่อนคือร้อนหมดเลย
คือฮาซาเฮียค่ะค่ะก็อยู่ในกลุ่มที่แบบ
ไปเตะบอล
ใช่กลุ่มเตะบอลแล้วว่าแล้วก็ดูในในทวิตเตอร์เลื่อนไปอ่ะคืออยู่ในผู้ต้องสงสัย หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเหมือนกันใช่หนึ่งผู้ต้องสงสัยเหมือนกันแต่ฉัน
อืมติดตามเขาติดตาม
ถึงได้กลับไปกอแล้วกออีก
ก็ หักไปที่ ฮารุโตะอยู่ฉันก็ยังแบบเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นฮารุโตะเพราะฮารุโตะก็น่าสงสัยในหลายๆมุมอ่ะเมื่อกี้ตอนที่เพื่อนบอกว่าฮารุโตะหรือเปล่าแล้วคนเนี้ยแก้ต่างให้ว่าไม่ใช่เขากินอันนี้ไปแล้วไม่อ่า
เออ อ่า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 
ใช่กินถั่วแดง
ใช
อ่าฮยอนซ่อกบอกว่ากินถั่วแดงไปแล้วก็
ไปแล้ว
ใช
เลยนี่
่
อืม
ยังมีพยานแต่ว่าพะอ่าการกินถั่วแดงอ่ะอ่าคือตัวช่วยให้ไม่ไม่มีใครสงสัยฮารุโตะหรือเปล่าใช
มันเป็นความเชื่อที่ฮยอนซอกบอกว่า
ใช่เพราะ
่
เออ
ว่า ฮารุโตะ หนึ่งรู้นะว่านมมีแค่ยี่สิบกล่อง
ใช่
อืม
แล้วก็สองก็คืออยู่ใน เพื่อนที่บอกว่ากินถั่วแดงแล้วผีจะไม่กินถั่วแดงเนี่ย
อื
ใช่
ม
เขาคือแบบเป็นคนที่รู้เป็นหนึ่งในสองคนที่รู้ว่านมมียี่สิบกล่องเขาสามารถขโมยนมไปกินได้
เพราะว่าเหมือนเกาหลีเกาหลีเขาจะแบบมีความเชื่อเกี่ยวกับถ้าเป็นผีแล้วกินนมเหมือนกันคนยังเห็นตัวเองอยู่
เพราะว่ารู้ว่า มีพลัง ใช่แล้วก็เหมือน
อืม
กินนมไปหรือเปล่าเพราะว่ารู้นมรู้ว่ามียี่สิบกล่องคือเอาไปกินเองแล้วก็
อือหือ
คนที่นั้นก็ไม่ได้นมไปนี่คิดว่าเป็นแบบนั้น
อืม น้อยอืมเราต้องเห็น อี พี สาม
ใช่
ตัดจบแบบละครหลังข่าวมากทำไมทำกับเราอย่างนี้
แบบ
แต่
ฉัน
โอ้
จบแบบค้างคา
ค้าง
คือแบบอยากให้ถึงวันศุกร์เลยอ่ะตอนเนี้ยคืออยากข้ามเวลาไปวันศุกร์แล้วดูว่า ใครคือผีคุณสงสัยถูกคนหรือผิดคนกันแน่อย่างเงี้ย
โอ้
แล้วเราพอยืนมองอะไร
อืม โอเคค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็มีหนึ่งคนที่ไม่มีตัวตนในนี้
อุ้ย
ใครอ่ะ ใช่
เรามากันกี่คน
ประมาณกี่คน
เรามากี่คน
ฉันรู้สึกเย็นตรงไหล่ ไหล่ซ้าย เหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างหลังฉัน
ใครอ่ะไหน
เรามากี่คนอ่ะ อุ้ย เราอาจจะไม่เห็นหรือเปล่า
โอ้จริงเหรอ
ไม่เราอาจจะเห็นหรือเปล่าคนอื่น ต้องถามว่าคนอื่นเห็นเขาหรือเปล่าเราอาจจะเห็นเขา
ว่าไงคะ
มาพร้อมกับดราม่าเรื่องนี้เลย
ใช่
อี พี สองก็จบไปแล้วยังไง ติดตาม อี พี สามวันศุกร์หน้า
ใช่ฝาก
ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากช่อง
I'm New ค่ะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
อย่าเลย
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสามบวกหนึ่ง สี่ค่ะ
Yeah
<laughs> แล้วก็ฝากติดตาม
คน
อี พี หน้า อี พี สาม ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เม้นให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็อันยองค่ะสวัสดีค่ะ